นานี่ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าไม่เคยฉีดเคมีอะไรเลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก่อนที่เราจะมาขุดนะครับ เรามาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมและให้ท่านอาจารย์ พาเดินสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ สอบถามท่านอาจารย์ว่าความคิดเป็นยังไงถึงได้ อยากขุดโคกหนองนาอะไรแบบไหน นะครับ เดี๋ยว นะครับจะ ไปคุยกับท่านอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ สอนโรงเรียนตชดนะครับ มา สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับโอ้
ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับผมอาจารย์ประยุทธ์โพธิวัฒน์ครับ
ครับผม
จากโรงเรียนร่วมจิตวิทยาครับ
ครับ เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับอยู่
หมู่บ้านหนองตะเยาครับ
หมู่บ้านหนองแต่ยาวตำบล
ครับ ตำบลหนองแวง อำเภอละหารทราย
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเดินสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ
ครับ
เดินนำหน้าเลยครับผม <laughs> อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงครับ ถึง ได้มีความคิดที่มาทำโคกหนองนาครับผม
ศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ
เป็นศาสตร์เบื้องสูงที่พระองค์ท่าน มองเห็นว่ามันเป็นหนทางแห่ง ทางรอดนะครับ
ครับผม
เพราะทุกวันนี้ฤดูกาลมันก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ
จะรอฤดูกาลเพื่อทำการเพาะปลูก
อย่างฝนฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ฝนฟ้าอย่างเนี้ย
ครับก็
ก็ จะพึ่งฤดูกาลไม่ได้แล้ว
จะพึ่งฤดูกาลไม่ได้แล้วเราต้อง
ครับ เราต้องพึ่งพาตัวเอง
พึ่งพาตัวเองคือ
โดยนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับผม คือ การขุดการอะไรอย่างนี้ เคยมีคน ถามบ้างไหมว่าขุดทำเพื่ออะไรอะไรยังไง
กับผมเองนี่ยังไม่มีคนถามเพราะว่า
ครับ
แถวนี้นี่เพิ่งมีผมเป็นคนแรกที่จะดำเนินการที่จะทำ
ข้อสงสัย อ๋อครับ
ยังไม่ได้มีคำถามครับ
ยังไม่มีเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยมีคนที่จะทำแล้ว รู้สึกยังไงครับที่ ในความรู้สึกของผมผมได้ยินคนที่ เคยถามว่าทำไมต้องอายุเยอะแล้วทำไมต้องมาทำอะไรประมาณนั้นครับ
ทุกวันนี้นะครับ เหมือนอย่างที่บอกที่นำเรียนว่า เราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้
ครับ
อายุเนี่ยผมบอกว่า มันเป็นช่วงที่เรา จะต้องทำในตอนนี้
ครับผม
เพราะถ้าไม่ทำแล้ว เรี่ยวแรงก็ จะลดน้อยจะไม่มีแล้วนะครับจะทำไม่ได้แล้วนะ
ครับผม ครับ ผมได้ยินมาบางคนที่เขาพูดตามที่ผมได้ยินมาเขาว่าอายุเยอะแล้ว ไม่อยากทำหรอกอยากไว้ให้ลูกหลานเขาทำเองหรืออาจารย์มีความคิดยังไงครับ
ผมไม่คิดอย่างนั้น
ครับผม
คือลูกหลานนะความคิดของเขา มันยังมาไม่ถึงตรงนี้นะ
ครับ
เพราะทุกวันนี้นี่เขาจะมีความเขาจะเสพสื่อ
ครับ
เสพอินเทอร์เน็ตเสพโซเชียล
ครับ
เราเนี่ยมองเห็นแล้วว่าการข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ฤดูกาลอย่างที่บอกเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะไม่ทำไม่ได้แล้ว
ครับผม
เราต้องรีบทำ
อ๋อ
เป็นทางรอด
เป็นทางรอดในอนาคตที่จะมาถึงนี้ว่า
ครับ ใช่ครับใช่
เรามองไม่เห็นเนาะว่า
ใช่มองไม่เห็นแล้วครับ
อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง
ครับ
คือสิ่งที่ดีคือเราต้องทำไว้ก่อน
ครับต้องทำแล้วล่ะครับ
ครับ
ไม่ทำไม่ได้แน่นอนเลย
<laughs> ครับ แล้วอาจารย์ออกความคิดเห็นอย่าง ช่วยรณรงค์ให้คนทำหรืออยากให้ทำไหม แบบนี้อะไร
เชิญชวนเลยนะครับเชิญชวนให้ทำเลยนะครับเพราะว่า
<laughs>
ศาสตร์นี้
ครับข้อดีข้อเสียยังไงครับถ้า
พึ่งพาตัวเองครับ
อาจารย์ ครับอ๋อ
เราไม่ต้องไปรอเราไม่ต้องไปรอฝนรอฤดูกาล
บางคนเขาก็ว่ารอเกษียณก่อนแล้วค่อยทำหรือว่าอาจารย์ว่ายังไงครับ
โอ้ผมว่าอย่าไปรอ
<laughs>
ไปรอแล้วไม่ทัน ต้องรีบทำแล้วล่ะครับตอนนี้
ครับ ครับ
ภูมิประเทศ อุณหภูมิอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วตอนนี้
ครับผม ครับ
เห็นต่อไปไม่แน่นะครับ อีกหลายๆปีนี่
ครับ
ลักษณะอากาศอาจจะเป็นเหมือนกับประเทศที่เขาเป็นทะเลทราย
ครับ
ร้อนก็ร้อนแรงร้อนก็ร้อนจัด
ครับ
แรงก็แรงนานแรงก็แรงมาก
เพราะว่า
น้ำจืดจะไม่มีใช้แล้วครับ
แต่ละปีสถานการณ์ ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
บางปีก็ฝนตกบางปีก็ไม่ตก
ครับ
ครับผม
ก็เห็นก็รู้กันอยู่ นะครับ ถ้ามาก็ทั้งฟ้าทั้งลม ตกมาหนึ่งวันขาดหายไปเป็นเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้ว เรื่องเงินทองที่จะมาลงทุนในตรงนี้ ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงครับคิด ความรู้สึกของอาจารย์ว่า ต้องลงทุนแล้วได้กำไรมาไหมหรือยังไงครับ
ผมไม่คิดถึงตรงนั้น
ครับผม
ผมคิดถึงความยั่งยืน
ครับ
ทุนตรงนี้ที่เรามาที่เราใช้เนี่ยผมว่ามันยังน้อยกว่า อะไรที่เราลงทุนไปโดย โดยอะไรล่ะ
ครับผม
โดยสิ้นเปลืองอ่ะ
ครับ
อย่างเช่นอะไรครับ รถยนต์อย่างเนี้ย
ครับครับรถยนต์
รถยนต์เนี่ย ราคาเงินสดนี่ 1.4 ล้าน
<laughs> อ่า สาม
1.5 ล้านนี่ซื้อได้
ครับ ครับโอ้โหความคิด
โคกหนองนาเนี่ยทำไมไม่ทำครั้งเดียวครับ
สุดยอดเลยครับ <laughs> ครับ
แล้วก็ยั่งยืนพึ่งพาตัวเองได้
ครับ เท่ากับ
น้ำท่า
เพิ่มมูลค่าให้ที่ยังมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ แน่นอนเลยแน่นอนเลยครับ
แน่นอน <laughs> ครับผม
ตอบอนาคตได้
ครับ
ตอบโจทย์ได้
ครับ
ลูกหลานได้ยั่งยืน
ครับ
เราทำทีเดียว ใช้ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับผมถึงว่าเราอยู่ไม่ได้ใช้ก็
คืนให้กับโลกคืนให้กับ
ครับ
แผ่นดิน
ครับ
อย่างเช่นที่เราจะทำเนี่ย
ครับ
เป็นการบริหารพื้นที่
ครับผม
มีทั้งน้ำ มีทั้งนา
ครับ
มีทั้งไม้ป่าไม้ยืนต้น
ครับคืน
คืนความสมบูรณ์
คืนป่าให้ทรัพยากรธรรมชาติ
คืนธรรมชาติใช่ครับใช่ครับ
ครับผม นี่ก็เป็นแนวคิดของอาจารย์นะครับที่ได้ออกความคิดเห็นนะครับก็ เชิญอาจารย์ เดินคุยไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ไป ดูพื้นที่ด้วย
พูดถึงตรงนี้แล้วมันปลื้มมากๆที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน
ครับผม ครับ
พระองค์ท่านมองเห็นแล้วเล็งเห็นแล้วว่าการข้างหน้ามันจะ
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับทั้งหมดอาจารย์
พื้นที่ 7 ไร่ครับ
7 ไร่
7 ไร่กับ2 งานเสียเสียง
ครับ กำลังพอดีเลยเนาะการบริหารจัดการน้ำและดูแลกำลังพอดีทั่วถึงเนาะ
ครับ
ถ้าเยอะมากไปก็ อาจจะ ลำบากนิดหน่อย
ครับ
พอกำลังพอดีเลยครับผมอันนี้ ของผมก็7 ไร่เหมือนกัน แต่อาจจะเป็น พื้นที่จะเท่ากันแหละครับความกว้างหน้ากว้างครับ
ความกว้างความยาวกับพอๆกันเลยใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกปอเทืองไว้เป็น
เรื่อง เป็นพืชปรับปรุงดินครับ
ครับ
ผมปลู
เป็นพืชบำรุงดินไว้
กใส่
นะครับ
หน้าแล้งพอดีปลูกเดือนเมษา
อาจารย์ใช้สารเคมีไหมครับในบริเวณนี้
ไม่ใช้เลยครับ ไม่ใช้เลยของผมนี่จะไม่ใช้เลยครับ
ครับผม โอ้ดูไม้ประดู่ไม้มะม่วงนะครับเริ่ม
ปลูกเล่นๆ
ครับอาจารย์ก็ได้ปลูกนานหรือยังครับอาจารย์
4 ปีแล้วครับนี่
4 ปีมีต้นอะไรบ้างครับที่ปลูกไว้
ครับ มีมะค่ามีประดู่ มีลูกหว้า มีมะม่วงมีขนุน
ครับ ครับผม
แล้วก็มีขี้เหล็กครับไม้โตเร็ว
ครับ ผสมผสาน
ผสมผสาน
มีอะไรหลากหลายอย่างเนาะ
ครับมีผมก็หยิบมาปลูกเก็บมาปลูกไป
ครับ โอ้ดีมากเลยครับเป็นความคิดที่ดีอีกนะครับเป็นนะครับ เป็น ทั้งอาจารย์และเป็นผู้นำที่ แนวคิดออกความคิดที่ดีมากเลยครับ การที่ เราจะมาทำโคกหนองนาเนาะ อันนี้ต้น
มะค่าโมง
มะขามมงที่ลูกมันแบนๆใหญ่ๆเนาะครับอ๋อ
ครับ
ครับผม นี่ก็เป็นสะเดาครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกธนาทองคำเนาะครับ
ครับ
นี่ นะครับมาเดินมา สำรวจพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่จะขุด อันนี้ต้
ว่า
นว่า
ครับ
ก็ ดีเหมือนกันถ้ามีลูกไปก็ได้นก
ครับเป็นอาหารของพวกนกพวกกระรอกไป
ไปกิน ครับ ดีมากเลยครับนี่ก็เป็นขี้เหล็ก
อันนี้ก็แปลงหญ้าเนเปียไว้เลี้ยงสัตว์
ครับ
เลี้ยงควาย
นี่ครับเป็นหญ้าเนเปีย เป็นการผสมผสาน อย่างลงตัวเลยนะครับดีมากเลย สำรวจพื้นที่ก่อนนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่7 ไร่นะครับ รอชมและติดตามนะครับว่า ขุดไปแล้วเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวให้ชมก่อนที่เราจะขุดนะครับ
ผมไม่ได้เอาของแช่มาให้
ครับ
แผ่นโซลาร์เซลล์ผมก็วางอยู่นี่
อ๋อครับ นี่ก็เป็นมะม่วงนะครับ
มะม่วง มะม่วงแก้ว
ที่7 ไร่ เดี๋ยวมาอันนี้ ตัดไปให้วัว
ตัดไปให้ควายครับ
อ๋ออาจารย์เลี้ยงควายด้วย
ครับ เลี้ยงควาย4 ตัว
4 ตัว
5กับอยู่ในท้อง
โอ้โห
อีก3 เดือนมันจะคลอด
แล้วอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ควายอยู่ที่บ้าน
เลี้ยง ไว้ในคอกเลยหรือยังไง
ครับ ไปในคอก
อ๋อครับ
ก็4 โมงเย็นนี่ผมก็เอาเขาออกเดินเอาลงแช่น้ำ
ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ <laughs> อันนี้บ่อมีน้ำไหมครับนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวไปชมบ่อ นี่ครับ บ่อ โอ้มีน้ำอยู่ที่ประมาณ3 เมตรเนาะ
ประมาณนี้
ครับ น้ำขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ3 เมตรน่าจะขุด สระแล้ว โอเคเลยเนี่ย
สระเดิมมันจะอยู่ตรงนี้เสียเสียงที่ผมถม
ครับ
อยู่ตรงนี้
โอ้ครับ
มานี้ ผมจะถม
ครับผม อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้มะตูม
มะตูมอันนี้กินยอดได้เนาะ
ครับ
ลูกก็ กินได้
กินลูกได้กินผล
ครับ
ทุเรียนก็มีแล้วก็ยางนา <laughs> ยางนาผมมีเหลืออยู่ต้นเดียว
ครับผม ได้สำรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้วอาจารย์ครับขอขอบคุณอาจารย์ที่ออกความคิดเห็นให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ ความรู้อีกเนาะ
ครับครับครับ
ครับก็ผมขอขอบคุณมากๆครับท่านอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ